เนี่ยไม่ยอมอยู่ในเรือนจำทั้งที่หายป่วยมานานแล้ว นะครับเรื่องนี้ผมเรียนหุ้นส่วนนะถึงแม้ว่าทักษิณจะรับการพักโทษถึงแม้ทักษิณจะได้รับการอภัยโทษนะครับยังมีคดีคงค้างอีกมากเลยทีเดียวที่สำคัญไปมากกว่านั้น เขายอมรับสารภาพแล้วนะครับว่าเขากระทำการทุจริต คอร์รัปชัน จริง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็เรื่องของการพักโทษทักษิณชินวัตรนะฮะในวันที่ห้าธันวาคมและก็มีการระบุว่าทักษิณจะมีโอกาส พ้นจากเรือนจำและกลับไปอยู่ที่บ้าน
ถ้าหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมยึดหลักกฎหมายเป็นหลักคุณทักษิณชินวัตรต้องกลับเข้ามาที่เรือนจำนะครับไม่มีข้อยกเว้นอ้างว่าป่วยนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ ถ้าอาการทุเลาแล้วก็มาก็สามารถเข้ามานอนที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ได้คือตามระเบียบทั่วไปที่ที่ปฏิบัติกับผู้ต้องหาอื่นๆผู้ต้องขังอื่นๆก็เป็นลักษณะเช่นนี้นะครับท้ายที่สุดแล้วถ้ากรมราชทัณฑ์ยังยืนยัน นะครับว่าระเบียบใหญ่กว่า คำพิพากษาเนี่ยผมก็คิดว่า มันก็จะทำให้กระบวนการยุติธรรมบิดเบี้ยวเพราะคำพิพากษายืนยันว่าคุณทักษิณต้องติดคุก
เพราะฉะนั้นนี่ฮะเขาก็จี้ไปอย่างต่อเนื่องแล้วก็บอกจะทำ
ภาพการว่ายน้ำภาพที่เดินออกมาจาก ที่ดอนเมืองคือภาพดูแข็งแรง แล้วอยู่ๆมาเจ็บป่วยหนักถึงขนาด ภาษาแพทย์คือโรงพยาบาลราชทัณฑ์ต้อง refer คือรักษาไม่ได้ งั้นภาพมาดูขัดแย้ง งั้นแล้วยิ่ง สามสิบวันทีหกสิบวันทีมีภาพเข็นเตียงมันคือเป็นภาพที่ให้ประชาชนเข้าใจว่ายังป่วยหนัก ถ้าป่วยหนักจริงคุณก็แถลง เป็นอะไร อาจจะให้คณะแพทย์แถลง ข้อที่น่าสังเกตคือคำแถลงนี้ไม่มีคำแถลงของคณะแพทย์ผู้รักษา ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลตำรวจ หรือคณะแพทย์เจ้าของไข้จากโรงพยาบาลราชทัณฑ์เพราะปกติแล้วแพทย์เขาจะมีภาษาแพทย์อยู่แต่ไม่มีการแถลงนี่จึงเป็นข้อสงสัยว่าสร้าง
ขอถามเรื่องคุณพ่อ <laughs> ได้ไหมคะที่ออกมาเอ่อรักษารักษาอยู่ที่โรงพยาบาลครบหนึ่งร้อยวันแล้วอะค่ะเป็นยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ ตอนนี้ก็ก็พักฟื้นอยู่
แล้วเห็นมีข่าวว่าวันที่ห้านี้จะได้รับพระราชทานอภัยโทษด้วยอะค่ะ
อืมยังไม่ได้ยินอย่างนั้นนะคะ
ขอบคุณนะครับ
กลุ่มคปท.ก็มีการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องในการครบรอบหนึ่งร้อยวัน นะฮะของทักษิณชินวัตรที่ไม่ได้เข้าอยู่ในเรือนจำแต่ไปอยู่ยังโรงพยาบาลของรพ.ตำรวจ ในขณะที่สมชัยชี้หากไม่เคลียร์ให้ชัดทักษิณอยู่รพ.หลังครบ หนึ่งร้อยวันอาจจะนำไปสู่วิกฤต นะครับ เมื่อวันที่สามสิบพฤศจิกายนที่ผ่านมาสมชัยศรี สุทธิยากรอดีตคณะกรรมการกกต.ได้โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก แสดงความคิดเห็นทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีรักษาตัวอยู่ดังโรงพยาบาลตำรวจ หนึ่งร้อยวันนะฮะมีเนื้อหาระบุว่าประเด็นคุณทักษิณอยู่ห้อง วี ไอ พี รพ.ตำรวจครบหนึ่งร้อยวัน ผ่านย่างเท้าเข้าเรือนจำไม่กี่ชั่วโมงนะครับหากไม่สามารถชี้แจงให้ทราบถึงข้อเท็จจริงถึงความจำเป็นวิกฤตเร่งด่วนที่นักโทษคนหนึ่ง ได้พิสิทธิ์เหนือนักโทษคนอื่นแล้วนะครับ เหตุที่คนอาจคิดกันไปอาจเป็นเพราะว่าพรรคเพื่อไทย เป็นพรรคหลักในรัฐบาลและมีเศรษฐาทวีสิน จากพรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ วิกฤตจะไม่จบที่คุณทักษิณแต่จะเป็นวิกฤตต่อรัฐบาลและตัวคุณเศรษฐาเองนะครับพรรคและคนมาแล้วก็ไป แต่การพังทลายความน่าเชื่อถือของคนต่อสถาบันการเมือง ระบบยุติธรรมนั้นยิ่งใหญ่กว่าการกู้คืนยาก และเป็นการพังทลายระบบยุติธรรม จากพรรคที่บอกว่าตัวเองเป็นพรรคประชาธิปไตยมุ่งมั่นความยุติธรรม ต้องการลดความเหลื่อมล้ำในสังคม ของทักษิณชินวัตรนะฮะต้องย้อนหน่อยนะ เขามีคดีทุจริตทั้งหมดสามคดีนะครับศาลพิพากษาจำคุกเป็นเวลาแปดปี เขาได้รับสารภาพทั้งหมดว่าเขาได้ทำการทุจริตคอร์รัปชันจริง นะครับและได้ขอพระราชกรุณาโปรดเกล้า นะครับ พระราชทานอภัยโทษแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงได้พระกรุณาโปรดเกล้าให้พักโทษเป็นเวลา ขออภัยฮะให้ลดโทษเป็นเวลา แปด เจ็ดปี เหลือโทษคงอยู่เป็นเวลาหนึ่งปี นะครับซึ่งในวันเฉลิมพระชนมพรรษาเนี่ยทักษิณก็มีสิทธิ์ที่จะนะฮะขอพระราชทานอภัยโทษอีก และ เดือนกุมภาพันธ์ก็จะสามารถขอพระราชทานพักโทษได้อีกนะครับตามระเบียบนะครับซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมฮะซึ่งก็เป็นคนใกล้ชิดกับทางฝั่งทักษิณฮะก็ปฏิเสธว่าไม่มีพักโทษไม่มี นะครับขณะเดียวกันก้าวไกล ก็เรียกร้อง ที่จะให้มีการนิรโทษกรรมนะฮะ แต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ผมเรียนหุ้นส่วนฮะยิ่งทักษิณอยู่มาเป็นคนวิเศษ เป็นเทวดา อยู่บนชั้นสิบสี่ ภูมิธรรมเวชยชัย ถามว่า ทักษิณอยู่ชั้นสิบสี่เหรอก็บอกไม่รู้ไม่เห็นไม่ทราบอะไรอยู่เหรออะไรยังไง ทำบ้าใบ้มองไม่เห็น นะครับจนถูกแซวกันมากมายนะครับแต่สถานการณ์ตอนนี้กลุ่มคปทนะครับก็ถูก ดี เอส ไอ เล่นงานเอาผิด ดี เอส ไอ ขึ้นตรงกับนายกรัฐมนตรี นะครับหลังจากที่คปทเนี่ยไปทำการกดดัน เรียกร้องเอาผิด กับกระทรวงยุติธรรมสำนักงานตำรวจแห่งชาตินายกรัฐมนตรี นะครับเรื่องขอชี้แจงกรณีทักษิณชินวัตรเนี่ยไม่ยอมอยู่ในเรือนจำทั้งที่หายป่วยมานานแล้ว นะครับเรื่องนี้ผมเรียนหุ้นส่วนนะถึงแม้ว่าทักษิณจะรับการพักโทษถึงแม้ทักษิณจะได้รับการอภัยโทษนะครับยังมีคดีคงค้างอีกมากเลยทีเดียวที่สำคัญไปมากกว่านั้น เขายอมรับสารภาพแล้วนะครับว่าเขากระทำการทุจริต คอร์รัปชัน จริง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลสืบจากกรีวงศ์ยืนยงมั่นคงไพบูลย์ชาวไทยเทิดทูนราชันมิ่งขวัญชาติไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลพระราชปณิธานสืบงานสร้างสุขสมบูรณ์พระกรุณาเกื้อกูลตามรอยบาทพระราชบิดา อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาสงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาสงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ